ค่ะดิฉันนางสาว Sirinya Sudachom แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ ปวสหนึ่งทับหนึ่ง วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมาแก้สมการเชิงซ้อนค่ะ การแก้สมการเชิงซ้อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดู เราจะมาดูสมการที่หนึ่งกันก่อนนะคะ สมการที่หนึ่ง แซด หนึ่ง เท่ากับสองบวกสาม เจ นะคะ เราจะให้เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ สมการที่สอง แซด สอง เท่ากับสามลบสอง เจ นะคะ เราจะให้เป็นสมการที่สองนะคะ เราจะนำสองสมการนี้นะคะ ไปบวก ไปลบ ไปคูณ แล้วก็ไปหารนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาทำการบวกกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นการบวกนะคะ เราจะนำ แซด หนึ่ง นะคะ บวกด้วย แซด สอง นะคะ ก็แทนสมการลงไปนะคะ ก็จะได้เท่ากับ แซด หนึ่ง นะคะ แซด หนึ่ง ก็จะเป็น สอง บวก สาม จี นะคะ บวกด้วยนะคะ แซด สอง นะคะ แซด สอง ก็จะเป็น สาม ลบ สอง จี นะคะ การบวกนะคะ เราสามารถนำจำนวนจริงนะคะ บวกด้วยจำนวนจริงได้เลยนะคะ แล้วก็จำนวนจินตภาพนะคะ บวกด้วยจำนวนจินตภาพเลยนะคะ จำนวนจริงนะคะ จำนวนจริง บวกจำนวนจริงนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สอง บวก สาม นะคะ ก็จะเป็น ห้า นะคะ จำนวนจินตภาพบวกจำนวนจินตภาพนะคะ ก็จะได้เป็น สอง ขออภัยค่ะ สาม บวกลบสองนะคะ ก็จะเป็น ห้า บวก ก็จะเป็น ห้า บวก หนึ่ง เจ นะคะ หนึ่ง เจ ต่อไปนะคะ เป็นการลบนะคะ การลบ ก็จะเป็น แซด หนึ่ง นะคะ ลบ แซด สอง ก็จะได้เท่ากับ สอง บวก สาม จี นะคะ ลบ สาม ลบ สอง เจ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สอง บวก สาม จี นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ลบเจอลบ บวก บวก สาม ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลบนะคะ เป็นลบสามนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ลบเจอลบก็จะกลายเป็นบวกนะคะ บวกสอง บวก สอง เจ นะคะ ตรงนี้ ก็จะได้เท่ากับ สอง บวกลบสามตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลบหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาจำนวนจินตภาพบวกด้วยจำนวนจินตภาพนะคะ ก็จะได้เท่ากับบวก เราก็จะเอา สาม เจ บวก สอง เจ นะคะ ก็จะเป็น ห้า เจ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการคูณนะคะ การคูณ ก็จะเป็น แซด หนึ่ง คูณนะคะ แซด สอง ก็จะได้เท่ากับ สอง บวก สาม เจ นะคะ คูณด้วย สาม ลบ สอง เจ นะคะ เราก็จะนำสองตรงนี้นะคะ มาคูณกับ แซด สอง แล้วก็ สาม เจ ตรงนี้มาคูณกับ แซด สอง นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สอง นะคะ แล้วก็คูณด้วย สาม ลบ สอง เจ นะคะ แล้วก็จะบวกด้วย สาม เจ นะคะ คูณด้วย สาม ลบ สอง เจ นะคะ แล้วก็ สอง สาม ตรงนี้นะคะ สอง สาม ตรงนี้ก็จะเป็น หก นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สอง คูณนะคะ สอง คูณ ลบ สอง ก็จะเป็นลบ สี่ เจ นะคะ แล้วก็จะบวกด้วยนะคะ สาม คูณกับ สาม นะคะ สาม เจ คูณ สาม ก็จะเป็น เก้า เจ นะคะ แล้วก็ สาม นะคะ สาม คูณ สอง เจ นะคะ สาม เจ คูณ ลบ สอง เจ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลบ หก เจ นะคะ เจ คูณ เจ ก็จะเป็น เจ ยกกำลังสองนะคะ เจ กำลังสองตรงนี้นะคะ จะมีค่าเป็นลบหนึ่งค่ะ ลบหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับนะคะ หก บวก หก นะคะ บวกด้วย ลบ สี่นะคะ บวกด้วย เก้า เจ นะคะ บวกด้วย เก้า แล้วก็ เจ ก็จะได้เท่ากับ หก บวก หก นะคะ เป็น สิบสอง บวกด้วย ลบ สี่ ลบ บวก เก้า เจ นะคะ ก็จะเป็นเหลือ ห้า นะคะ เหลือ ห้า เจ
กลับนะครับ
ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการหารนะคะ ก็จะนำ แซด หนึ่ง หารด้วย แซด สอง ก็จะได้เท่ากับ สอง บวก สาม เจ นะคะ หารด้วย สาม ลบ สอง เจ นะคะ คูณด้วย คอนจูเกต ตรงนี้นะคะ คอนจูเกตคืออะไรนะคะ คอนจูเกตคือ เอ่อ Z นะคะ Z bar เท่ากับนะคะ A บวก B นะคะ บี เจ ก็จะได้เท่ากับ A ลบ บี เจ นะคะ คอนจูเกตนะคะ คือการกลับเครื่องหมายนะคะ จากบวกนะคะ บวกก็จะกลายเป็นลบ จากลบก็จะกลายเป็นบวกนะคะ เราก็จะนำส่วนตรงนี้นะคะ ขึ้นไปจากลบก็จะกลายเป็นบวกนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สาม บวก สอง เจ นะคะ เราก็จะนำไปคูณนะคะ ทั้งเศษและส่วนนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วน สาม บวก สอง เจ นะคะ ก็จะเท่ากับ เราก็จะนำส่วนสองตัวนี้นะคะ มารวมกัน เราก็จะใช้เทคนิคแบบนี้นะคะ เทคนิคนี้คือ A นะคะ เท่ากับ A บวก บี เจ นะคะ แล้วก็ A ลบ บี เจ นะคะ เราก็จะนำตรงนี้นะคะ เข้ามาคูณ อย่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ A คูณ A ก็จะเป็น A กำลังสอง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบ ลบเจอบวกนะคะ ก็จะกลายเป็นลบนะคะ ตรงนี้นะคะ A คูณ บี เจ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น A บี เจ นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำ บี เจ ตรงนี้นะคะ เข้ามาคูณ บี เอ มาคูณนะคะ ก็จะเป็นบวก A บี เจ นะคะ B คูณ B ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น B กำลังสองนะคะ J J ตรงนี้ก็จะเป็น J กำลังสองนะคะ J กำลังสองนะคะ มีค่าเป็นลบหนึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองนะคะ อันนี้เราก็จะขออภัยนะคะ นี่ค่ะ เราจะแยกไว้อย่างนี้นะคะ เราตรงนี้เป็น b กำลังสองนะคะ เราจะนำเฉพาะจำนวนจริงมานะคะ ก็จะ ได้กับสามยกกำลังสอง บวกด้วยนะคะ สอง กำลังสองนะคะ ต่อไปนะคะเราจะนำตรงนี้มาคูณกันเลยนะคะ สองคูณกับสาม แล้วก็มาคูณกับ สอง เจ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสองคูณสามนะคะ สอง สามเป็นหกนะคะ บวกด้วยสองคูณ สองนะคะ เป็นสี่นะคะ เป็น สี่ เจ ต่อไปนะคะเราก็จะนำ สาม เจ นะคะ สาม เจ มาคูณกับสามแล้วก็ สอง เจ ตรงนี้นะคะ บวกนะคะ บวกเจอบวกเป็น บวกค่ะ บวก เก้า เจ นะคะ เก้า เจ สองคูณสามเป็นเก้านะคะ ขออภัยค่ะ สามคูณสามเป็นเก้า แล้วก็นำสองคูณสามตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบวกด้วย หก เจ นะคะ J คูณ J นะคะ ก็จะเป็น J กำลังสอง J กำลังสองนะคะ มีค่าเท่ากับ ลบหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับ นำหกตรงนี้ลงมานะคะ บวกเจอลบนะคะ ก็จะกลายเป็นลบ หกนะคะ อันนี้เป็นจำนวนจริงนะคะ บวกด้วยนะคะ แล้วก็บวกด้วยตรงนี้ เราจะนำจำนวนจินตภาพมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่บวก เก้า เจ นะคะ ก็จะส่วนด้วยนะคะ ก็จะเอาตรงนี้มานะคะ ก็จะเป็นสามยกกำลังสองบวกด้วยสองยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หกลบหกตรงนี้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ แล้วก็สี่บวกเก้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสิบสามแล้วก็ j นะคะ ส่วนด้วยนะคะ สามยกกำลังสองนะคะ เป็นเก้าบวกด้วยสองยกกำลังสองนะคะ เป็นสี่ ก็จะเท่ากับ สิบสาม j นะคะ ส่วนด้วยเก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามนะคะ แล้วก็เท่ากับ สิบสามนะคะ สิบสามตัดสิบสามนะคะ ก็จะเหลือ j ตรงนี้นะคะ เหลือ j นี่คือการหารนะคะ สรุปนะคะ สรุป สรุป Z หนึ่งนะคะ บวกด้วย Z สองนะคะ เท่ากับ ห้า บวก หนึ่ง J นะคะ ต่อไปนะคะ Z หนึ่ง ลบด้วย Z สองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ลบ บวก ห้า J นะคะ ต่อไปนะคะ Z หนึ่ง คูณด้วย Z สองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบสอง บวก ห้า J นะคะ ต่อไปนะคะ Z หนึ่งนะคะ หารด้วย Z สองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ J นะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ กับการแก้สมการเลขจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ